ถ้าเปรียบฟุตบอลคือภาพยนตร์ นัดนี้คงเป็นหนังคาวบอยที่มีการไล่ล่า
ทีม uttaladit morseang อันดับสี่เขาประกาศอัดฉีดว่าหากบุกชนะ Lamphun Warrior เราได้นะ ก็รับไปเลยเต็มๆกับค่าหัว ห้าหมื่น บาทนะพี่
ก็ถ้าคิดว่าจะมาสู้ lamphun เราก็คิดผิดแล้ว เพราะทีมเราเสียประตูน้อยสุดในดิวิชั่นสองโซนเหนือนะ ยิงในบ้านก็เป็นอันดับหนึ่ง มาเลยจะได้รู้ว่าไผเป็นไผ อย่ามาลอง อย่ามาใกล้ไฟ กับความร้อนแรงของทีม Lamphun Warrior มาดูซิว่า uttaladit morseang เอฟซีที่ขนนักเตะต่างชาติเต็มโควต้ามาบุกถึงรังราชันโคขาว ดวลกันครั้งนี้ใครจะอยู่ใครจะไป เสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ หกโมงเย็นที่สนามกีฬากลางจังหวัด lamphun
ร่วมสนับสนุนความมันโดยเบทาโกรเชียงใหม่เฟรชมิลและ เอ ไอ เอ
I just can't believe all the things people say.